บทที่301ประการแรกค้อนตีเหล็กคู่นี้เบาจนไม่มีค่าอะไรสำหรับเขานี่เป็นประโยชน์ประการแรกของการฝึกจิตวิญญาณชีวิตเชื่อมโยงกันและการฝึกฝนทางวิญญาณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ดังนั้นน้ำหนักจะไม่สะท้อนออกมาโดยธรรมชาติในตัวเขาแต่ในความเป็นจริงถังอูหลินสามารถสัมผัสได้ถึงผลตอบรับหลังจากที่มันตกลงมาน้ำหนักของมันหนักกว่าเดิมอย่างน้อย2เท่าแต่ปริมาณของมันไม่เพิ่มขึ้นเลย เอฟเฟกต์พิเศษของค้อน stack ยังคงมีอยู่และได้รับการเพิ่ม1ครั้งปรากฏว่าถังวูหลินสามารถซ้อนค้อนได้2ครั้งเมื่อเขาทิ้งค้อนเพียงอันเดียว แต่ตอนนี้กลายเป็น3ครั้งแล้วนอกจากนี้เนื่องจากลักษณะชีวิตของฝึกจิตทำให้ควบคุมได้ง่ายมากเขารู้สึกได้ว่าเขาสามารถควบคุมความแรงของค้อนทุบแต่ละครั้งได้ซึ่งแม่นยำกว่าเมื่อก่อน ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือพลังวิญญาณของเขาจะไหลเข้าสู่ค้อนเงินหนักคู่หนึ่งเพื่อการฝึกฝนทางจิตวิญญาณโดยทอนรมชาติซูมเข้าและบีบชิ้นส่วนโลหะนั้น ดังนั้นเมื่อค้อนตกลงมา สิ่งแรกที่ถังอูหลินรู้สึกคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ค้อนหยดเดียวมีประสิทธิภาพมากกว่าค้อน4หรือ5อันก่อนหน้านี้ เหล็กอุกกาบาตมีความหนาแน่นสูงมากและค่อนข้างยากที่จะสร้างมันขึ้นมาแต่หลังจากที่ค้อนของถังอูหลินตกลงไป เหล็กอุกกาบาต2ชิ้นก็ปรากฏรอย2รอยทันทีภายใต้การกระทำของค้อนซ้อนและพลังวิญญาณที่ส่งออกจากค้อนเงินหนักสำหรับการตีขึ้นรูปจิตวิญญาณ และเสียงตอบกลับก็ส่งถึงเขาอย่างชัดเจนผ่านค้อนหนักค้อนเงินเขาสะท้อนกับโครงสร้างภายในของเหล็กอุกกาบาต2ชิ้นนี้ นี่คือการฝึกวิญญาณไม่เพียงช่วยปรับปรุงเอฟเฟกต์การตีขึ้นรูปเท่านั้นแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตัวคุณกับโลหะอีกด้วย หลังจากขยายเสียงตอบรับเกี่ยวกับโลหะแล้วให้บอกตัวเองเพื่อให้คุณรู้สึกถึงการรับรู้ของโลหะหายากนี้ในครั้งแรก ดังนั้นให้ดียิ่งขึ้นปลอมแปลงต่อไปในภายหลัง ทันทีที่ถังอูหลินทิ้งค้อนดวงตาของชายแปลกหน้าผมแดงที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาก็สว่างขึ้นเช่นกันและแววตาของพวกเขาก็ดูประหลาดใจ ค้อนหลอมวิญญาณ อย่างไรก็ตามเขาขมวดคิ้วอย่างรวดเร็วเป็นไปได้ไหมว่าสาเหตุที่เด็กน้อยคนนี้สามารถตีเหล็กที่ยากได้สำเร็จเป็นเพราะค้อนตีขึ้นรูปจิตวิญญาณคู่นี้ สำหรับช่างตีเหล็ก ถ้ามีใครสามารถสร้างค้อนตีเหล็กทางวิญญาณให้เขาได้สักคู่เขาย่อมได้เปรียบอย่างมากในการตีเหล็กในช่วงแรกๆแต่สิ่งนี้ย่อมหมายความว่าหลักฐานไม่มั่นคง แต่ในไม่ช้าการตีเหล็กของถังอูหลินก็พลิกกลับการคาดเดาของเขา ค้อนเงินหนักถูกยกขึ้นและลดลงอีกครั้งในเวลาเดียวกันร่างของถังอูหลินก็เริ่มหมุนตรงจุดนั้น ทักษะเฉพาะของสำนักถังเทคนิคค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน นี่คือลำดับความสำคัญของถังอูหลินที่แลกเปลี่ยนจากสำนักถังโดยใช้วิธีค้อนวายุใช้ร่างกายของเขาหมุนและใช้พละกำลังในการโจมตี เพิ่มความแข็งแกร่งของการตอกของคุณเองอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่หมุนพลังจะซ้อนแต่การหดตัวก็มากเช่นกัน ถังอูหลินใช้พลังของวิธีการตีนี้เมื่อเขาฝึกจิตวิญญาณมาก่อนอาศัยพลังศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติของเขาเองและพลังสายเลือดที่ได้รับการปรับปรุงโดยแก่นแท้ของราชามังกรทอง ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาจึงสูงมากถึงกระนั้นเขาก็สามารถสร้างค้อนลมได้เพียง 48 อันติดต่อกันด้วยวิธีค้อนลมหากคุณต้องการมากกว่านี้ คุณต้องแข็งแกร่งขึ้นในการฝึกฝนและความสามารถทางกายภาพ ตามตำนาน วิชาค้อนลมเสื้อคลุมแห่งความโกลาหลสามารถใช้ค้อนได้มากถึง 81 อันซึ่งแน่นอนว่าเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวมาก ที่ระดับ 48 ค้อนถังอูหลินหยุดนิ่งมาครึ่งปีแล้วไม่สามารถปรับปรุงด้วยค้อนอีกหนึ่งอันจะเห็นได้ว่าพลังเบื้องหลังนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด บูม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 เสียงคำรามดังต่อเนื่องความรู้สึกของจังหวะความรู้สึกของจังหวะและสภาพจิตใจที่ผสานเข้ากับการตีเหล็กอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดแสดงให้เห็นถังอูหลินระดับการหลอม ค้อนตีขึ้นรูปวิญญาณสามารถตีขึ้นรูปได้ด้วยความช่วยเหลือจากผู้อื่นแต่จังหวะการตีขึ้นรูปแบบนี้สามารถรับได้หลังจากใช้อารมณ์เป็นพันๆครั้งเท่านั้น เหล็กอุกกาบาต2ชิ้นเปลี่ยนรูปร่างอย่างต่อเนื่องและชั้นสีเทาบนพวกมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันราวกับว่าเจือปนด้วยค้อนตีเหล็กวิญญาณ ในไม่ช้าเหล็กอุกกาบาต2ชิ้นก็เปล่งสีทองจางๆและชั้นสีเทาด้านบนเริ่มหายไปอย่างเงียบๆและขนาดของตัวมันเองก็ค่อยๆลดลง เมื่อตีเหล็กแร่เงินในวันนั้นถังอูหลินเสร็จสิ้นการตีเหล็ก100 ครั้งด้วยค้อนเพียงไม่กี่อันแต่เขาใช้ค้อนทั้งหมด16ชิ้นสำหรับเหล็กอุกกาบาต2ชิ้นนี้ค้อน การปรับแต่งแบบฝึกหัด100 ครั้งเสร็จสมบูรณ์ เสียงคำรามยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่หยุดและกฎของค้อนลมที่ปิดบังไว้ทำให้ค้อนคู่ของเขาร่วงลงหนักขึ้นและหนักขึ้น และแสงบนชิ้นส่วนเหล็กอุกกาบาต2ชิ้นก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค้อนตีเหล็กที่ถังวูหลินถืออยู่เริ่มส่งเสียงโห่ต่ำแล้วและแม้แต่อากาศในห้องตีเหล็กก็ถูกระดมพล บูมบูมบูมในเสียงคำรามวงแหวนวิญญาณ2วงใต้เท้าของถังอูหลินลอยขึ้นโดยไม่รู้ตัวพลังวิญญาณถูกฉีดและส่งออก และลักษณะการตีขึ้นรูปวิญญาณถูกนำมาใช้เพื่อทำให้การตีเหล็กของเขามีพลังมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากถังวูหลินต้องการตีเหล็กอุกกาบ2ชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนที่เขาจะเลื่อนขั้นเป็นช่างตีเหล็กระดับ5ถังอูหลินสามารถหลอมเหล็กได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาได้รับความช่วยเหลือจากค้อนปลอมของการฝึกฝนวิญญาณและที่สำคัญกว่านั้นด้วยประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จของการฝึกวิญญาณครั้งสุดท้าย วิธีการบางอย่างของการฝึกวิญญาณถูกนำมาใช้ในการฝึกพันครั้งและผลของผลลัพธ์2เท่าด้วยความพยายามครึ่งหนึ่งปรากฏขึ้นทันที ตูมค้อนอันที่48ตกลงมาและร่างของถังอูหลินหมุนทุกครั้งก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถควบคุมพละกำลังได้อีกต่อไป แต่คราวนี้ไม่รู้ทำไมความมั่นใจพุ่งออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจวงแหวนวิญญาณสีม่วงสองวงที่ล้อมรอบเขาหายไปอย่างกระทันหันแทนที่ด้วยแหวนวิญญาณสีทอง มีพลังที่แข็งแกร่งและเลือดไหลออกมาความแข็งแกร่งของถังวูหลินเองก็ยกระดับสูงขึ้นเหวี่ยงขึ้นตก บูมค้อนอันที่49แสงสีทองสองดวงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกันมีจิตวิญญาณในการตีขึ้นรูปนับพันและความสำเร็จในหนึ่งระดับ แสงสีทองทั้งสองส่องอยู่นานกว่า10วินาทีก่อนที่จะค่อยๆจางหายไป และดูเหมือนจะมีเสียงมังกรร้องเล็กน้อยบนค้อนเงินหนักในมือของถังอูหลินและเนื้อมังกรสีทองภายในค้อนก็มองเห็นได้จางๆ ถังอูหลินยืนอยู่ที่นั่นอย่างครุ่นคิดหลงอยู่ในความคิด ฉันเห็น ชายประหลาดผมแดงยืนอยู่ข้างหลังเขาเมื่อค้อนใบที่49ของถังอูหลินล้มลงเขาหายใจเข้าลึกๆและแสงสีทองสองดวงก็สว่างขึ้นและดวงตาสีแดงเข้มของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกัน ฉันเข้าใจแล้วจู่ๆถังอูหลินก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นฉันกระโดดขึ้นอย่างดีใจ คุณเข้าใจอะไรเสียงแปลกๆของชายผมแดงดังขึ้น หลังจากได้รับการเลื่อนขั้นเป็นฝึกจิตแล้วค้อนตีเหล็กของฉันต้องเปิดใช้งานด้วยพลังแห่งเลือด ดังนั้นผลที่ได้จึงดีกว่าและมีเอฟเฟกต์พิเศษที่2คือการตอบสนอง มันสามารถป้อนกลับพลังที่เกิดจากการชนเมื่อค้อนตกเลือดตัวฉันเองด้วยวิธีนี้ฉันจึงสามารถรักษาความแข็งแกร่งของตัวเองไว้ได้ เสียงตอบกลับจากสายเลือดของราชามังกรทองที่ค้อนอันสุดท้ายทำให้ถังวูหลินรู้สึกว่าเลือดของเขาเดือด ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นชั่วขณะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในการตีเหล็กครั้งต่อไป หากเป็นกรณีนี้ อัตราความสำเร็จของการฝึกจิตวิญญาณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและการบริโภคจะลดลงตามลำดับ หลังจากมาถึงวงแหวนที่3แล้วหากคุณฝึกฝนจิตวิญญาณอีกครั้งอัตราความสำเร็จจะไม่เลวอย่างแน่นอน เมื่อเห็นใบหน้าที่มีความสุขของถังอูหลินชายแปลกหน้าผมแดงก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าเอาล่ะคุณผ่านการทดสอบแล้ว จากนี้ไปคุณเป็นสมาชิกของสมาคมช่างตีเหล็กเชรคเป็นการตัดสินใจที่น่ายินดีมาก ในขณะที่พูดไปเขาไม่รู้ว่าจะหาป้ายสีดำได้ที่ไหนเขาติดมันตรงอกซ้ายของถังอูหลิน เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้ตกลงถังอูหลินผงะแต่ชายแปลกหน้าผมแดงยิงเร็วมากจนเขารู้สึกร้อนหน้าอกและตราก็ติดแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยในฐานะช่างตีเหล็กถ้าคุณไม่เข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็กคุณจะไปที่ไหนอีกคนประหลาดผมแดงพูดอย่างที่ควรจะเป็น ถังอูหลินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ยังมีคนพาลที่ยืนกรานที่จะโค้งคำนับอยู่อีกหรือคุณยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าคุณเป็นใคร ฉันชายผมแดงยกผมสีแดงที่บังตาของเขาขึ้นและพูดอย่างเย่อหยิ่งที่นั่งนี้เป็นประธานของสมาคมช่างตีเหล็กของสถาบันเชรคเฟิงวู่อยู่ช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ระดับ8คุณจะยอมรับมันได้อย่างไร ช่างฝีมือเซียนระดับ8พลังที่น่าตกใจของคำสี่คำนี้ค่อนข้างมาก ปรากฏว่าวิทยาลัยเชรคก็มีช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ด้วย มั่นใจถังอูหลินพูดอย่างตรงไปตรงมา หากเจ้ามั่นใจรีบบูชาชายชราผู้นี้เป็นอาจารย์ เมื่อเห็นว่าเจ้ายังมีพรสวรรค์อยู่เล็กน้อย ชายชราผู้นี้จึงเต็มใจรับเจ้าเป็นศิษย์ต่อจากนี้ไป เจ้าจะไปเที่ยวกับผู้เฒ่าผู้นี้ผู้ชายผมแดงพูดประชดประชัน วิทยาลัยเชรคมีสัตว์ประหลาดมากมายจริงๆถังอูหลินคิดกับตัวเองว่าฉันขอโทษฉันมีครูแล้วฉันรับคุณเป็นครูไม่ได้ มีอาจารย์ไหมเป็นใครที่นั่งนี้แข็งแรงไหมชายผมแดงถามด้วยแววตาเป็นกังวล ถังอูหลินกล่าวว่าอาจารย์ของฉันเป็นช่างฝีมือศักระดับ8และเขาเป็นประธานสมาคมช่างตีเหล็กทะเลจีนตะวันออกเขาควรจะอายุน้อยกว่าคุณ เขาไม่ได้บอกว่ามู่เฉินแข็งแกร่งกว่าสีแดงนี้ผมประหลาดแต่เขาใช้อายุพูดถึงช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายอย่างแผ่วเบา ตอนที่302เฟิงวู่อยู่ผู้มีผมสีแดงตกตะลึงไปครู่หนึ่งเด็กคนนั้นคือมู่เฉินคุณเป็นลูกศิษย์ของเขาจริงๆเด็กคนนี้มีโชคบ้าบออะไร ถังอูหลินขมวดคิ้วเป็นโชคดีของฉัน ฉันโชคดีที่ได้เรียนการตีเหล็กแบบอาจารย์ของฉันฉันยังมีอาจารย์สอนการตีเหล็กอีกคนหนึ่งคือคุณมันเทียน คำแนะนำของอาจารย์สองคนนี้ทำให้ฉันเป็นอย่างที่ฉันเป็นในวันนี้คุณในฐานะประธานแห่งสมาคมช่างตีเหล็กของวิทยาลัยเชรคนายจะปล่อยให้ฉันหักหลังนายไม่ได้ นี่ชายแปลกหน้าผมแดงพึมพำดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะหักหลังคุณแม้ว่าพรสวรรค์ของมู่เฉินในการตีเหล็กจะดี แต่ความแข็งแกร่งของเขาเองก็ไม่ค่อยดีนักพึ่งพาคนนอกเหล่านั้นอย่างไม่เต็มใจ มันยากมากที่จะก้าวไปสู่อาณาจักรแห่งคอนทราหากไม่มีระดับการฝึกฝนของ9วงแหวนฉันคิดว่ามันยากที่จะเป็นช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ในชีวิตนี้ แต่ชายชราคนนี้แตกต่างออกไประดับการฝึกฝนของฉันดีกว่าเขาดูสิดูสิ ในขณะที่พูดเขาปล่อยพลังวิญญาณของเขาออกมาเหมือนกับการมอบสมบัติ ชั้นของแสงสีแดงจางๆโผล่ออกมาจากร่างของประหลาดผมแดงและหลังจากนั้นทันทีอากาศที่แผดเผาทำให้ทั้งห้องประตูเป็นความร้อนที่อธิบายไม่ได้ ถังอูหลินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังเข้าไปในเตาหลอมโลหะและถอยหลังไป 2-3 ก้าวโดยไม่รู้ตัว พลังชีและเลือดในร่างกายพลุ่งพล่านและสิ่งนี้แทบจะต้านทานไข้สูงไม่ไหว แต่รูม่านตาของเขากลับหดลงในทันที จากเท้าของเฟิงวู่อยู่วงกลมของวงแหวนวิญญาณก็ลอยขึ้น ม่วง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 ดำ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  แดง แหวนวิญญาณ9วงแหวนวิญญาณ9วงจริงๆและอันสุดท้ายคือการดำรงอยู่ในระดับหมื่นปีจากอัตราส่วนของวงแหวนวิญญาณความแข็งแกร่งของบุคคลนี้ไม่ได้ไปกว่าใช่เย่เอ๋อ เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนประหลาดที่จับตัวเขาคนนี้ไปก็เป็นผู้ที่มียศศักดิ์โต้หลัวและไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เมื่อรวมกับบรรพบุรุษของเขาเองต้องมีฉายาโต้หลัวมากเกินไปในวิทยาลัยเชรคในอดีตฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับการมีอยู่ แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันได้พบ3คนและพวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่แข็งแกร่งซึ่งเกินอัตราส่วนแหวนวิญญาณที่ดีที่สุด ด้วยรูปลักษณ์ของแหวนวิญญาณร่างกายของสัตว์ประหลาดสีแดงดูเหมือนจะบวมขึ้นเล็กน้อยแต่เขายังคงรักษารูปลักษณ์เดิมไว้ทำให้ไม่สามารถเห็นได้ว่าวิญญาณของเขาคืออะไร นี่คือสิ่งที่น่ากลัวในระดับฉายาโต้เขาสามารถควบคุมรูปแบบจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาได้ตามต้องการ เป็นอย่างไรบ้างเยี่ยมมาก ครูอย่างฉันสามารถเดินไปด้านข้างบนแผ่นดินใหญ่ได้ถ้าใครกล้ารังแกคุณฉันจะเผาเขาให้ตาเฟิงวู่อยู่พูดอย่างชั่วร้าย ผู้ชายคนนี้จิตใจดูไม่ปกติเอาเสียเลยถังอูหลินยิ้มอย่างมีเลสไนในใจอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงอีกครั้ง เขายังคงจำบทเรียนของกูเย่และไช่เย่เอ๋อได้อย่างชัดเจน เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเก่าแก่เหล่านี้จากวิทยาลัยเชรคคุณต้องระวังให้ดี ผู้อาวุโสท่านมีพลังมากอย่างไรก็ตามข้าไม่สามารถทรยศต่ออาจารย์ของข้าเพียงเพราะความแข็งแกร่งของท่าน หากข้าสามารถทรยศต่ออาจารย์ของข้าในวันนี้ในอนาคตข้าก็จะไม่สามารถหักหลังท่านได้เช่นกัน เป็นไปไม่ได้คุณไม่สามารถพบช่างตีเหล็กที่แข็งแกร่งกว่าฉันได้อย่างน้อยก็ในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้เฟิงวู่อยู่กล่าวโดยไม่ลังเลแม้แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่เก่งเท่ากับฉันในแง่ของการฝึกฝน ทั้งอูหลินพูดไม่ออกเล็กน้อยเมื่อเผชิญหน้ากับคนคนนี้เขาไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ถ้าเขาตกลงฉันจะนับถือคุณเป็นอาจารย์ของฉันอีกครั้ง สำหรับสมาคมช่างตีเหล็กของเราฉันจะเข้าร่วมอย่างไรก็ตาม ฉันจะอยู่ในสถาบันของเราไปอีกนานในอนาคตคุณไม่กลัวที่จะไม่เห็นฉันใช่ไหม เฟิงวู่อยู่เกาหัวของเขาโอเคโอเคเจ้าตัวเล็กนี่ลำบากจริงๆอย่างไรก็ตามคนที่มีความสามารถก็ควรจะทำตัวลำบาก เหมือนที่พวกเขามักพูดว่าฉันเป็นตัวปัญหา ผู้อาวุโสข้าขอกลับไปก่อนได้ไหมถังอูหลินพูดอย่างไม่แน่นอน เฟิงวู่หยุกมือของเขาและพูดว่าไปกันเถอะไปกันเถอะอย่างไรก็ตามคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสมาคมอื่นในสถานศึกษา ใช่ถ้ามีใครบังคับให้ฉันเข้าร่วมสมาคมฉันจะเอ่ยชื่อคุณจะได้ผลไหมถังอูหลินถามด้วยในตาที่ลึกซึ้ง เฟิงวู่อยู่จ้องเขม็งแน่นอน มันได้ผล ใครกล้าปล้นฉัน ถังอูหลินหันหลังกลับเดินไปที่แท่นตีเหล็กเอาเหล็กอุกกาบาต2ชิ้นใส่เข้าไปในแหวนเก็บของของเขาตามจริง เหล็กอุกกาบาตชั้นหนึ่ง2ชิ้นหลอมขึ้นเป็นสีทองเข้มและทั้งตัวก็ส่องแสงดาวระยิบระยับซึ่งงดงามราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนงวดนี้มีแต่ได้กับได้ หยวนเอินไม่ได้บอกว่าสถาบันการศึกษาสามารถขายสิ่งของฝากขายได้หรือไม่ ฉันไม่รู้ว่าสามารถแลกคะแนนสมทบได้กี่คะแนนสำหรับเหล็กอุกกาบาตเกรดแรกพันหลอม2ชิ้นนี้ตอนนี้ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องการกินแล้ว ฉันจะตามหาคุณในภายหลังก่อนออกไปเสียงของเฟิงวู่หยูดังมาจากด้านหลังทำให้ถังอูหลินซวนเซ่ แน่นอนว่าเป็นเรื่องดีที่ได้รับการสนับสนุนจากช่างฝีมือระดับปรมาจารย์แต่ช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุคลิกแปลกๆชอบเขานี่เป็นเรื่องดีจริงๆเหรอ หลังจากออกจากประตูไปในที่สุดถังอูหลินก็พบว่าดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่ชั้นบนของอาคารหลักอย่างน้อยก็ชั้น4ลูบหน้าอกของเขาตอนนี้เขารู้สึกกลัวเล็กน้อย หัวข้อระดับ9อันนี้ไม่รู้ว่าชื่อเรื่องอะไรเลยกลับไปถามอาจารย์ เขาไม่คุ้นเคยกับอาคารสอนหลักมากพอ ดังนั้นเขาจึงหาบันไดด้วยความยากลำบากขณะที่เขากำลังจะลงไปชั้นล่างเขาก็วิ่งเข้าไปหาหยวนเอิน ฉันตามหาคุณมานานแล้วและคุณก็อยู่ที่นี่คุณสบายดีไหมหยวนเอินถาม ถังอูหลินส่ายหัวฉันสบายดี ดวงตาของหยวนเอินซบลงที่หน้าอกของเขาคุณเข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็กหรือไม่ เมื่อถังอูหลินมองลงไปเขารู้สึกตกตะลึง มีค้อนสีดำอันเล็กๆแขวนอยู่บนหน้าอกของเขาใช่แล้วมันเป็นค้อนขนาดเล็กที่ดูหยาบกระด้างที่เฟิงวู่หยุกดดลงบนเขา ฉันคิดว่าฉันเข้าร่วมแล้วถังอูหลินยิ้มอย่างมีเลสไน ไม่เลวเลยที่คุณเฟิงช่วยคุณเข้าร่วมสมาคมเป็นการส่วนตัว ดูเหมือนว่าคุณมีความสามารถในการปลอมแปลงจริงๆหยวนเอินพยักหน้าราวกับว่าเขาโล่งใจ แกบ้ามุมปากของถังอูหลินกระตุกผู้ชายคนนั้นบ้าจริงๆหยวนเอินกล่าวว่ามันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องออกไปสมาคมช่างตีเหล็กอยู่ที่ชั้น4หากคุณเข้าร่วมสมาคม คุณสามารถลองโต๊ะตีเหล็กของสมาคมได้ฟรีแต่โลหะหายากจำเป็นต้องกำหนดได้เอง โอ้สมาคมช่างตีเหล็กอยู่ที่นี่พาฉันไปดูสิเมื่อเขามาที่เชรคซิตี้เป็นครั้งแรกเขาต้องการแท่นตีเหล็กของตัวเองจริงๆหลังจากเข้าสู่ระดับการตีเหล็กทางจิตวิญญาณแล้วเขาก็ยังต้องการการตีเหล็กอีกมากความพยายามมาก ก่อนหน้านั้นห้องตีเหล็กของเฟิงวู่อยู่ด้านในสุดดูเหมือนว่าหยวนเอินจะคุ้นเคยกับสถาบันนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงพาเขาเดินไปทางเดียวบนชั้น4ในไม่ช้าถังอูหลินก็เห็นป้ายขนาดใหญ่ สมาคมช่างตีเหล็ก ตัวละครใหญ่ทั้งสี่นั้นสง่างามมาก เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่คุณเห็นคือเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่ที่มีความกว้างมากกว่า 20 เมตรและมีหน้าต่างรวมกันมากกว่า 15 บาน มีพนักงานที่ดูอ่อนเยาว์นั่งอยู่ด้านหลังหน้าต่างทั้ง3บานซึ่งน่าจะเป็นนักเรียนของสถาบันหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน หยวนเอินพูดเสียงเบาตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงแล้ว และในตอนบ่ายจะมีชีวิตชีวาสมาคมช่างตีเหล็กเป็นที่นิยมมาก เนื่องจากจำนวนช่างตีเหล็กมีน้อยที่สุดในบรรดาสาขาอาชีพย่อยทั้งหมดในวิทยาลัยความต้องการคือสูง ถังอูหลินตกตะลึง สวัสดีฉันชื่อถังอูหลินเป็นน้องใหม่ฉันมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็กของเราคุณเฟิงเพิ่งมอบตราให้ฉันฉันต้องการดูว่ามีขั้นตอนอื่นที่จำเป็นหรือไม่ถังอูหลินมาถึงร้านของใครบางคนหน้าต่างถามอย่างสุภาพมาก ด้านหลังหน้าต่างคือชายหนุ่มที่ดูอายุประมาณ 18-9 ปีเขาเหลือบมองไปที่ตราบนหน้าอกของถังอูหลินและพูดว่าคุณเฟิงคัดเลือกคุณเข้าร่วมสมาคมเป็นการส่วนตัวหรือไม่ ใช่ถังอูหลินพูดตามจริง